ใช่ไอตัวยุ่งอ่ะ เหนื่อยไอ้นี่ อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ขวดเป๊ปซี่อันนี้น้ำยักษ์คูเราเทน้ำยักษ์คูใส่ไปในขวดให้ น้ำเป๊ปซี่ใส่ไปในขวดยักษ์คูก่อน สวัสดีครับอ่ะต้าบางนาสวัสดีครับ เสร็จแล้วเราก็เอา กล่องตัวนี้ นะครับกล่องตัวนี้วาง เปิดฝากล่อง เอาเป๊ปซี่ใส่ไปให้เอาน้ำขวดยักษ์คูใส่ลงไป ปิดฝากล่อง แล้วก็หมุน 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 หมุนหนึ่งรอบ20 บาทครับ hand spinner ครับ เสร็จแล้วดึง เอาเป๊ปซี่ออกมา น้ำไม่หก แล้วกินได้ตัวนี้สุดยอด ใช่ครับ hand spinner ครับ ของเล่นระดับโลก เล่นของคุณดีครับ
ขอเล่นหน่อยสิ
ก็จับแล้วหมุนธรรมดาเลยครับ เล่นไม่ได้ยากแล้วตอนนี้กำลัง top hit เลยนะครับ1 2 3 4จับอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หมุนแค่นั้นเองแล้วก็ปล่อย ใช่ไหมจริงหรือเปล่า <laughs> นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ YouTube hand spinner 20อ่ะไม่เชื่ออ่ะบอกผู้ชมหน่อยว่า20จริงไม่จริงเขาไม่เชื่อผมมันขายกัน80นี่ออกทั่วโลกเลยนะอ่ะซื้อเท่าไหร่ครับ20
20 บาทค่ะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม20อันนี้10 บาท สองอย่างก็20ครับผมเดี๋ยวต้องรีบเลยครับ20 บาทครับต้องทอนด้วยไหมครับ อ้าวทอนอีกต่างหากเอา เดี๋ยว1 2เอาทอนอีกอ่ะ80นะครับถูกไหมครับขอบคุณครับเร็วรีบเดี๋ยวโดนว่า อ่ะพอจอดรถฝางทาง <laughs> โอ้ สวัสดีครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจแล้วก็ ใครอยากได้ต้องมาอุดมสุขนะครับไม่ส่งนะครับเพราะค่าส่งมันแพง ค่าส่งมันแพงนะครับ ค่าส่งมันแพง ตัวนี้ก็เรียกว่าแฮน นี่ <laughs> 20 บาท นะครับ20 บาท เดี๋ยวดูว่าการเชื่อม โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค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 มีไอ้พวกปากไม่ค่อยดีโผล่เข้ามาก่อนอย่าเพิ่งกำลังกระจัดมันออกสวัสดีลูกหมู สุรินทร์วันนั้นมากรุงเทพเหรอเป็นยังไงครับสวัสดีครับ Hair spinning Hair spinning <laughs> พูดผิดพูดถูก <laughs> ตัวนี้20 บาท20 บาท บางคนบอกโอ้ยอาจารย์มันไม่ดีโถเล่นไปเถอะครับราคามันสมราคา20 บาทอ่ะบางคนบอกไม่ถึงเท่าไหร่นะ10 วิอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่นี้ก็น่าชื่นใจแล้วครับ แค่นี้ก็น่าชื่นใจแล้วนะครับแค่นี้ก็น่าชื่นใจแล้วแค่ โอเค <laughs> ตัวนี้ ไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่แพง นะครับตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพง20 <laughs> วับ เล่นไม่ได้ยากเล่นไม่ได้ยากเล่นไม่ได้ยาก20 บาท โอเคครับตอนนี้ก็มีพวกมายากลนะครับ20 บาทครับ
สีน้ำเงินไม่มีหรอก
สีน้ำเงินไม่มีไม่น่าจะมีแล้วครับตอนนี้เหลือแค่นี้เองครับสีดำก็เจ๋งนะครับคลาสสิก ตัวนี้ถูกมาก ถูกสิครับบางคนไม่ดีโถมันก็พอเล่นได้พี่จะเอาดีขนาดไหน นะครับเอาดีขนาดไหน นะครับแค่นี้ก็20 บาทนี่โอ้โหเดี๋ยวไปใส่ลวดลายได้เรื่องไฟเดี๋ยวไปใส่ทีหลัง <laughs> โอเค ตัวนี้สุดยอด ไม่แพงไม่แพงไม่แพงอยู่ในวิสัย ที่เอาไปเล่นโชว์ได้นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยมันมีท่าโชว์ด้วยหัดทำแล้วโหยาก ยากยาก แค่ประคองอยู่ที่นิ้วได้ก็ ถือว่าเก่งแล้วถือว่าเก่งแล้วถือว่าเก่งแล้ว นะครับปุ๊บ
ขาวสีดำ
20 บาท20 บาท ปุ๊บ <laughs> งงนะสิงงนะสิ งงเรื่องอะไรเรื่องราคาเปล่าครับ อ๋อราคาตัวนี้มันเป็นของก๊อปมันไม่ได้เป็นของไอ้นั่นแต่ราคาก็น่าซื้อครับอย่าไปคิดมากแค่20 บาท เล่นก็สวยๆนะครับไม่ต้องคิดมากเลยโอ้ยเขาซื้อกัน70 80 100 กว่า อันนี้20 บาทตอนนี้กำลังฮอต ฮอตเลยฮอตฮอต ไปจตุจักรแวะได้ครับ20เชิญครับ20 บาทจาก หนุน ฝึกนิ้วฝึกนิ้วฝึกสมาธิฝึกสมาธินี่เขากำลังอุดหนุนไปแล้ว20ขายจริงครับไม่ได้ขายเล่นๆอันนี้ขายจริงเมื่อกี้นี้มาซื้อ5คนบอกซื้อมา80อ๋อเขาซื้อของดี
มันเล่นอะไรได้
hand spinning อ๋อฝึกสมาธิไงครับ hand spinning
แล้วทำอะไรได้มั่ง
ทำอะไรได้มั่งก็ฝึกสมาธิ
อ๋อ
ก็เด็กๆกำลังฮิตนะครับตอนนี้กดไปที่ Google ดิครับตัวนี้กำลังฮอตเลย
เหรอ
ฮอตฮอตจริงไหมจริงไหมถามเด็กๆดูได้ <laughs> คุณไม่ทันสมัยเลยเดี๋ยวตกเทรนนะ
เท่าไหร่อันเท่าไหร่ อันเท่าไหร่
ผมขายอยู่20แต่ที่อื่นเขาขายอยู่80 100อะไรกันเรื่องเขา
อันนี้เอาเท่าไหร่นะ
ของดีมั้งอันนั้น10 บาทครับเอาไหมครับเดี๋ยวใส่
แล้วพวกวัยรุ่นก็ซื้อชอบซื้อสีอะไรอ่ะ
โอ้สีดำคลาสสิกครับ
แป๊บนึงนะคะ
ถ้าสีดำก็คลาสสิกหน่อย
เหรอ
2 ถุงนะครับ2 ถุงก็20
เนี่ย
บาทครับ
ไหนลองอันนี้ให้หน่อยฮะ
ครับผม
ซื้อร่มไปแล้วสองอัน
อ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเล่นให้ลูกดูเหรอ <laughs> เราซื้อก็เล่นไม่เป็น
ใช่
เนี่ยค่ะพี่
โอเคครับอันนั้น10 บาทเองนะครับทอน10 บาทครับ ขอบคุณครับ เวลาเล่นก็ถ้าเล่นไม่เป็นก็ขอแนะนำให้จับ2 นิ้วอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยปล่อย
เหรอแค่นี้เอง
โอ้แค่นี้ ไม่ง่ายนะผมยังรักไก่ผมใช้เทป2 หน้าติดตรงนี้มันต้องมีท่าครับอย่างเงี้ยจับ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 
ไหนไหนมาให้เราลองทำนี่ทำไง
ลองดูครับจับ จับดีๆแล้วหมุนครับแล้วปล่อยนิ้วโป้งขึ้นครับ
จับแล้วทำไง
อย่าให้หลุดอ้าวหลุดเห็นไหมสมาธิไม่ดี
อ๋อไม่ให้มันหล่นใช่ไหม
ห้ามหล่นสิครับห้ามหล่น
อ๋อ
มันฝึกสมาธิเด็กๆอ่ะ นี่คุณต้องดีดเป็นต้องดีดต้องเอานิ้วโป้งเอานิ้วชี้เนี่ยดีด
อ๋อนิ้วชี้จับงี้เหรอ
นิ้วกลางเป็นตัวจับครับ
อ๋อนิ้วกลางนี้
แล้วนิ้วชี้เป็นตัวดีดนิ้วชี้ดีดดีดให้มันไปแล้วปล่อยนิ้วโป้ง
เดี๋ยวให้มันได้โมเมนต์บ้างให้มันได้โมเมนต์บ้างเถอะ
ดึงขึ้นไป มันจะหยุดซะก่อน <laughs> คุณต้องหยิดแรงๆแล้วปล่อยครับ
นี่ไง
เริ่มแล้วสมาธิเริ่มดีแล้ว
โอเคใส่
20 บาทครับ ไม่ได้แพงครับผม
20บาท
ซื้อไปเลยครับเพราะขายบางอุ้ย100 กว่าบาท ผมยังซื้อมาตัว200 กว่าบาทก็มีไฟ แต่มันแพง
อ่ะแล้วเราไปซื้อถ่านเปลี่ยนที่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่มีถ่านครับ
อ๋อใช้หมดแล้วทิ้งเลย
อันนี้มันเป็น <laughs> นี่มันเป็นลูกรอกถ้ารุ่นนี้มันมีถ่านรุ่นนี้มันมีไฟแต่มันแพงไม่มีถ่าน
อ๋ออันนี้ไม่มีถ่าน อ๋อใช้จากการขับเคลื่อน
ถ้ารุ่นนี้แพงครับ
อ่ะรุ่นนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห200 กว่าบาทอย่าซื้อเลย
เหรอมันมีสีด้วย
สีสวย
เออมันสวยอ่ะอุ้ยมันสวยอ่ะ
นี่ดูดิดูวาบสวยดิเอาระดับโลก250
<laughs> โอเคไปแล้ว
คนละเรื่องนะ250กับ20 บาทคุณเอา20 บาทก็เถอะถ้าเอา250เดี๋ยวหน้ามืด แล้วเปลี่ยนถ่านอีกละเธอ นี่แพงแพงตัวนี้แพงมันมีไฟ รับ20 บาทกับ200กว่าบาทกับ100กว่าบาทมันจะมาเปรียบกันได้ยังไงพี่ นี่มาเพื่อคนจนโดยเฉพาะ คนรวยๆส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากจะซื้อแต่บางคนก็ซื้อนะครับซื้อไว้เป็นอะไรเป็นอะไรยามขัดสน <laughs> ฮึบโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคครับกี่บาทอ๋อตัวนี้อาจารย์ขายอยู่20 บาทจ้ะเริ่ม20 บาท นะครับ20 บาท โอ้โห คนฝรั่งมาด้วยใครก็ไม่รู้ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ น้ำมนต์พัทลุงสวัสดีครับ อ๋อมีมายากลตอนนี้ก็มีตัวนี้เองครับมายากลดู อ่ะอยากจะดูใช่รายการนี้คุยมายากลดีกว่า ตัวนี้เป็นขวดยาคูมีน้ำอยู่ อันนี้เป็นกล่อง นะเป็นกล่อง เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ใส่ไปในกล่อง แล้วเราก็หมุน หมุน หมุน หมุนกล่อง หมุนกล่อง หมุนจับหมุน หมุนกล่อง หมุนกล่อง น้ำอันนี้ ก็ยังอยู่ แล้วไม่หก ข้างในมันมีตัวจุดทำศูนย์ถ่วงกินได้ แล้วก็จับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ฝาไม่มีไม่ต้องปิดฝา อ่ะดูใหม่ที อันนี้กล่อง อันนี้น้ำ ใครอยากรู้ใครอยากเรียน10 บาทเดี๋ยวจะเฉลยให้ ไม่แพง เทน้ำอ่ะ พอเทน้ำเสร็จอ่ะดูพิจารณากล่องก่อน พิจารณากล่องแล้วใส่ลงไป ตัวนี้ขายแพงครับ ขายแพง แล้วเราหมุนกล่องค่อยๆหมุนอย่างนี้ดูค่อยๆหมุน ปึ๊บน้ำในนี้ไม่หก จับ ดูข้างนี้หมุนข้างนี้บ้าง หมุนกล่องเข้าใจคำว่าหมุนกล่องใช่ไหมครับเราค่อยๆ น้ำ ไม่หกไว้หกไปซะแล้ว ตายห่าหกไปหมดเลย <laughs> เอาน้ำออกก่อน เกิดอุบัติเหตุ <laughs> เกิดการผิดพลาดบางประการ ต้องขออภัยด้วยอุบัติเหตุทางมายากลเขาถึงบอกว่ามายากล มีอุบัติเหตุ โอ้ยทำไมมันหกวะ อ๋อ ไม่รู้ <laughs> งง แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีตัวสมดุล โอ้ยของแท้หรือเปล่า20 บาท มันเป็น spinner แบบไม่แท้ครับ <laughs> แต่มันก็จ้าบครับ แหม20 บาทเอาอะไรเยอะแยะพี่ ของแท้ๆเนี่ยของแท้ ซื้อมา200 กว่า <laughs> โอ้แต่หมุนนานนะหมุนนานหมุนนานแต่ตัวนี้20 บาทอย่าไปคิดมาก
อันนี้ไว้ทำ
เล่นได้อ๋อตัวฝึกนิ้วไงครับ spinner ไงครับ
อ๋อที่เขา
spinner ที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยกดไป Google แต่ผมขาย20 บาทเองนะ
เอา
ของแท้ไหมไม่รู้ครับแต่ไม่น่าจะแท้แต่เจ๋งครับ20 โอ้โห
ทำไมของน้ามีไฟ
โหนี่ยิ่งแพง200 กว่าบาท
อ๋อตัวนี้มีไฟ
มีแพงไม่มีขายครับผมซื้อมาเล่นครับ250
มันต้องใส่ถ่านอะไรไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแค่หมุนมันเป็นลูกรอกครับอย่างนี้ อันนี้อย่าซื้อเลยเด็กเคยตัวแพง เอาตัวนี้ดีกว่า20 บาทง่ายๆให้มันเล่น จะได้ไม่ตกเทรนอยากได้จตุจักรครับหรือไม่อุดมสุขไม่ส่งครับเพราะค่าส่งมันแพง ของแท้กี่บาทไม่รู้ ประมาณ100 กว่าบาทมั้ง100-200 บาทอันนี้ spinner อ่ะ spinner ใช่ไหมไม่รู้อาจารย์ก็ยังไม่รู้กลัวตกเทรนรีบเอามาก่อนเห็น20 บาทก็ไม่แพงดูหมุนก็นานพอสมควรหมุนไม่ได้หมุนนานก็พอใช้ได้ตัวนี้สุดยอด โอ้กดเข้าไป Google นี่ก็บอกว่าตอนนี้ติด top hit ในอเมริกาโอ้โหแต่มันมีแบบสวยปุ๊บ ฝึกพลัง ฝึกสมาธิดีมาก ดีมากอ่ะดูใหม่ โชว์อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ดูไม่ทันใช่ไหมอันนี้ขวดยักษ์คู อันนี้คือน้ำเป๊ปซี่ เราเทใส่ไปแล้ว เราขวดเป๊ปซี่เอ้ยขวดยักษ์คูที่เทใส่น้ำเป๊ปซี่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปแล้วโอเค หมุนสองรอบ1 2แล้วหมุนกลับ3ลึบ ดึงเป๊ปซี่ขึ้นมาน้ำไม่หก งงนะสิ20 บาทครับ งงนะสิ งงนะสิ
เล่นอันนี้ให้หนูใหม่หน่อย
งงนะสิ20ครับผม ว้า อ๋อใช่ครับอุดมสุขน้ำท่วมครับ ไม่ได้แล้วลูก อ่ะฟัง เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ดูดีนะครับ หมุน เอาตัวขวดใส่น้ำในนี้มีน้ำใช่ไหมครับเราปิด อ่ะมีคนซื้อของละเดี๋ยวรอไปเดี๋ยวรอไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปเดี๋ยว โอเค40 บาทครับผม บางคนถามอาจารย์น้ำทำไมไม่หกเอา มันเป็นมายากล เข้าใจคำว่ามายากลไหมถ้าดูใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นกล่องใช่ไหม ในนี้มี ขวดยักษ์คูใส่เป๊ปซี่ใช่ไหมเราใส่ไปก่อน อ่ะ หมุนหนึ่งรอบคำว่าหนึ่งรอบรู้จักไหมหนึ่งรอบเป็นยังไงก็อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่ละหนึ่งรอบ น้ำยังอยู่เลย เอา ดูทันไหมเนี่ย อ่ะใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นกล่องไหมครับอ่ะจับ ใส่ลงไป หมุนหนึ่งรอบอ่ะดูนะฮะหนึ่งรอบมันตั้งสี่หนใช่ไหมครับมันมีสี่ด้านหนึ่ง ถูกไหมครับ สอง ถูกไหมครับ สามถูกไหมครับ แล้วก็สี่ น้ำยังไม่หกโอ้โห งง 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 ไม่ต้องหรอกครูยังงงเลยแล้วเธอจะไม่งงได้ยังไงล่ะ คนคิดมันเก่งแต่ไม่เป็นไรก๊อปปี้มาเรียบร้อยแล้ว ใครอยากรู้ใครอยากเรียนวิชานี้10 บาท
ไม่มันมีสีดำแล้วก็สีขาวสีอะไร
40 บาท 40ครับ แล้วน้ำกินได้ด้วย
อ๋อ โอเค
อะไรนั้นหนูซื้อมาเท่าไหร่นะ ซื้อมา50โอ้ยพอแล้ว50ก็นี่พอ อยู่จังหวัดไหนล่ะลูกมาซื้ออาจารย์20ไม่คุ้มหรอก ซื้อที่นั่นล่ะซื้อแล้วเหมือนได้เปล่าลูกอย่าไปคิดมาก แต่ถ้ายังไม่ซื้อผ่านมาอุดมสุขก็มาแวะๆหรือไปจตุจักรก็ได้จตุจักร นี่เขาซื้อมา50 บาท นี่20 บาทแหมคนเขาก็ต้องมีกำไรอีกนะ อย่าไปคิดมาก อ่ะ20 บาทจ้าของใครจ้า อ่ะ ทันไหมทันครับกำลังคุยอยู่นะครับตอนนี้กำลังมัน ตอนนี้มาขายของเล่นระดับโลกอ่ะเห็นไหมได้อีกแล้วโอ้โหวันนี้ขายดี ขายได้เป็นร้อยแล้วได้100 กว่าอันแล้วเธอ เราขายไม่แพงกำไรไม่ต้องเยอะ เอาจำนวนอย่างเดียวอย่าไปคิดมากเคป อุดร สวัสดีครับเคปอุดร มี hand spin Spinner ยังครับ hand spinner อ๋อมีสิครับกำไรต้องมีอยู่แล้วครับ ซื้อมา10 บาทเองเหรอเอ้ยมาขายอาจารย์ซื้อมา10 บาท <laughs> โอ้ยพี่ดูอันซะก่อน แต่อันนู้นอันเล็กๆเนี่ยโอเคซื้อมา10 บาท <laughs> ซื้อมา10 บาทขายเท่าไหร่ขาย20แล้วโอ้ยรวยรวยรวยเละ <laughs> ก็จะรู้ไม่จริง รู้ไม่จริง นะครับ แต่นี่ของจริงนะครับของจริงนะฮะของจริง อาจารย์ขายอยู่20 บาท นะครับ20 บาทถามว่ากำไรเยอะไหมคิดค่าลงค่ารถแล้วก็ไม่ค่อยได้กำไรแล้วครับ ขายสนุกสนุกให้เด็กๆ20 บาท hand spinner 20 บาทนะครับ20 บาท ซื้อถูกซื้อแพงก็ช่างมันเถอะลูกซื้อมาแล้ว นะครับ อาจารย์อยู่กรุงเทพมหานครครับอมรรัตนโกสินทร์ ตลาดนัดจตุจักรตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซื้อมา100โอ้โห แพงไปนิดนึงหรือเปล่าครับ <laughs> 20 กว่านาทีเหรอลองดู ว่ากี่นาทีนะลองดูเริ่มนับ กี่นาที ไม่รู้กี่นาทีนี่ไม่รู้เอ้ยลองนับลองนับดูนับดูที่กำลังหมุนอยู่อ่ะ เอ้ยกันนานเหมือนกันนะก็10 กว่าเหมือนกันนะทำเล่นไป นี่ยังไม่ใส่น้ำมันนะถ้าใส่น้ำมันแล้วยิ่งกว่านี้ ก็20 บาทจะเอาอะไรมากมายแต่กูว่านานพอสมควรนะ โอ้ เดี๋ยวลองนับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอ้โห51 52เฮ้ยใช้ได้นะเพราะอะไรมันแค่20 บาท นะครับแต่ตัวนี้ดิ200 กว่าบาทยิ่งนานขึ้นไปอีกอะ ตัวนี้อันนี้เจ๋ง อันนี้นะดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70โอเค อันนี้200มาดูตัวนี้ดีกว่า20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอ้ อันนั้นได้70อันนี้ได้50อันนั้น200แต่อันนี้20 บาทโอ้โห ถ้าทำกราฟแล้วครูว่า20 บาทดีกว่าว่ะ เพราะ20 บาทซื้อ ไอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งซื้อไอ้ตัวนี้ได้20นี่มัน20 บาทซื้อได้10ตัว เล่นได้10คน <laughs> เน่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  วับ
อ๋อนี่ไง
อ่ะ ของทันสมัยทำไมจะซื้อไปให้ลุงเหรอ20
แล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวเวรกลับ
สมาธิได้อย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อเอาแล้วมันมีอีกแบบหนึ่งมันมีสีด้วย
ได้นานๆมีสินี่โอ้ยมีไฟนี่ไง
เออใช่
200
โอ้โหราคาโดนเลย
โอ้โห คนละเรื่องคนละเรื่อง
แล้วเวลามันหมุนอ่ะอ๋อ
แต่มันได้70 ทีอันนี้ได้50ที
70 ทีคืออะไรอ่ะ
คือนับ1ถึง 70ยังไม่หยุดนับ1ถึง50หยุด
อ๋อ
อันนี้แหละครับชำระกันตรงนี้นะครับ
อันนี้เพื่อนฝากซื้อ
20 บาทจ้า hair spinner นะจ๊ะ อันนี้20 บาทจ้าขอบคุณครับ
ขอเล่นตัวนั้นหน่อยดิตัวเล็กอ่ะ
20ครับอันนี้เอากี่อันครับ เอาตัวเดียวนะครับพอ30นะ
ของหนู
โอ้ยเดียวไว้สอง
2 ตัวนะครับหยิบได้เลยครับพอ10 บาทครับ
เอากันไปถุง
มีไฟไหมครับ
กำไรหนึ่ง10 บาทครับ โอเคครับ
เออมันลื่นดีนะ
ครับโอ้เห็นไหมขาย เจ๋งเลยตัวนี้เจ๋งเพราะเราขายถูก20คนอื่นก็ซื้อมา50-60เหมือนกันเลย อันนี้20 20โอ้โหพี่
อ๋อนี่มันเป็นกดนี่นะ
จะคิดอะไรมากมาย อ๋อไม่ส่งครับราคาส่ง100เนี่ยตัวส่ง100 EMS ไม่เอา อันนี้20 บาทครับ
อันนี้มันเป็นตัวกดแม่งเห็นบางตัวมันมีสวิตช์อะไรไม่รู้ไง
อ๋อกด ใช่ใช่มันมีสวิตช์อยู่ กดระดับเดินมันมี3
เออสวยดีว่ะ
3 4 4ระยะ นี่20 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อน อ๋อได้นานเลยเหรอครับเอามาโชว์หน่อยสิ <laughs> มีเยอะไหมอ๋อก็มีขายอ่ะเนี่ยเยอะไหม มีขายอ่ะ
มันมีเป็นเข่ง
ใช่มีเป็นเข่ง โถเอาอะไรมากมายคนบอดเจี้ยคนไม่มีตังค์อย่าไปคิดมาก20 บาทครับ
เออเออ
พอได้ไหมเอ็กนะ นี่ให้ลูกๆเล่นๆนะแต่มันแพงตัวนี้อันนี้อ่ะ20 บาท ไม้แขวนเสื้อก็20ครับ
เอาแล้ว แล้วงี้เป็นแม่เหล็กเหรอ
ไม่เป็นมันเป็นตัวถ่วงเฉย
อ๋อส่งให้มัน balance โอ้
ถ่วงให้มันหนัก ถ่วงให้มันหนักให้มันหมุนเร็วขึ้นไง2 อัน 40นะครับ
อ้าวติดกาวอ๋อไม่น่าถึงอยู่ก็ติดกาว
โอ้ผมอย่าบ้าไอ้บ้า
ว่าเดี๋ยว
เผยความลับ
ทำไมมันเอ็นเอ็นไปเอ็น
โอ้ทำไมเก่ง <laughs> รู้ความลับ
ทำไมเอ็นไปเอ็นมาได้วะโอ้โห
โอ้โหอาจารย์มาทำโคตรเก่งเลย
โอ้ตายแล้ว
ที่ไหนได้ ไม่มีแว็กติดอยู่
กูเอ็นแล้วเอ็นอีกยังไม่ร่วงเลยเมื่อกี้เอ็นทีเดียวแม่งร่วง
กูเองที่เดียวอ่ะไอ้มึงเข้าใจไหมเวลามึงทำแล้วทำเป็นเทพจริงไหมลูกเฮ้ยนี่อ่ะว้า
เอเลย เออว่าเอ็นไปเอ็นมา
ล่อนคนอื่นแม่หลุดหมด เงียบๆไว้ความลับแหมก็ได้ว่าอาจารย์เก่ง
ความลับทางราชการถูกเปิดเผย
ไม่ได้เก่งไอ้นี่ทางราชการโดนฟัน โอ้ยพี่มันเป็นมายากลแบบหนึ่งครับ ทำให้คนมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันโคตรเก่งเลยอ่ะ
ดูซื้อไปอาจารย์ครับผมเอียงแล้วหลุดเอียงแล้วมันหลุดเอามาอีก5 บาทเดี๋ยว
ทำไมกู หลุดอาจารย์ไม่เอียงอาจารย์เป็นพัดลมเลย
บอกเอามาอีก5 บาทเดี๋ยวทำให้ไม่หลุด
อาจารย์เป็นพัดลมเลยดูปึ๊บเป็นพัดลมเลยโอ้โหแว็กเอาแว็กติดเอาแว็กติด เมื่อกี้มีเด็กมาทำหลุดเอาเคปสองหน้าเลย
นี่เลย
โอ้ยต้องโกงบ้างดิเธอแหม จะเห็นตรงได้ยังไงดูเฮ้ยมึงอย่าบ้าเอาแต่ช้างเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ใช้กาวตาช้างใช้เตา กาวตาช้างก็นอนก็ไม่หลุด
ไม่ได้ไม่ได้เด็กเด็กไอ้หานี่รายการอย่าไปเชื่อไอ้เอ็กมันนะ มึงเอ้ยพองนิ้วพองฮึบนี่ ใช้เทปสองหน้ารู้จักเทปสองหน้าอย่างบาง
เนี่ย5 บาทรู้เลย
ติด นี่เตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยอ่ะ
ความรักบาท
เรามีเขาเรียกเทคนิคกรุงเทพอาจารย์จบจากเทคนิคกรุงเทพมา
ไม่จับไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ดิห้ามให้เขาจับ
พอจับปุ๊บรู้เลย
บางคนจะลองกูบอกว่าห้ามลองห้ามลองเดี๋ยวความลับเปิดเผย
ซื้อก่อนแล้วไปลองเอง
โอ้โห มัน ทำอะไรก็แล้วแต่คนอื่นก็ทำไม่ได้เขาไม่รู้เรื่องหรอกอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ที่อาจารย์บอกเอ้าแล้วทำไมไม่หล่นล่ะดูใหม่ดูใหม่บางคนมาไม่ทันใช่ไหมมาไม่ทันดูเลย อ่ะดูอันนี้ขวดยาคู อันนี้น้ำเป๊ปซี่เทไปเลย เทไป อันนี้เป๊ปซี่จริงนะครับกินได้นะครับดูใหม่ อันนี้กล่องวิเศษ เอาเป๊ปซี่ใส่ไปในกล่อง หมุนหนึ่งรอบมึงหนึ่งรอบตั้ง4ทีนะครับมันมี4ด้าน1 2 3แล้วก็4ขวดยาคูน้ำไม่หก กินได้อีกต่างหาก ชื่นใจ
เสียอย่างเดียวไม่เย็น
งง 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 <laughs> พูดแล้วจะหาว่าคุย ไอ้พวกนี้ เทคนิค เผอิญอาจารย์จบจากเทคนิคกรุงเทพ
อันเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> 20 บาทครับ
เดี๋ยวตีกันนะ
มันมีไฟปะเนี่ย
อะไรแกส hand
ไม่มีไฟ
spinner โอ้มีไฟ200
เหรอ
นี่ไงมีไฟแต่ไม่มีขายนะมีแต่โชว์
มีทิชชู่เปียกไหมทิชชู่เปียกมีไหมอ่ะ
ที่ชิวเปียกไม่มี
เอาเลย
เฮ้ยหมดไปละ
เออไม่มีเอ้ยนี่
เด็กชอบใจ
อุ้ย
ปิดไฟเล่น
ใช่
200เธอเปลือง
ปิดไฟเล่นแล้ว
สวยด้วย
เออใช่
200โอ้ยอย่าเลย
อย่างนี้มันเล่นแล้ว
ให้ผู้ใหญ่เล่น20 บาทก็พอแล้วเด็กๆอย่าไปคิดมากเดี๋ยวมันก็หายนะ
แล้วมันไม่ใช่เวลามันมีไฟปิดไฟแล้วมันเล่นแล้วมันสวย
สวยแต่ราคามันก็สวยด้วย
ราคาตามไฟ
ในห้างมี270ต้องไปซื้อในห้าง ไอเราไม่ไหวสวยอย่างเดียวไม่ไหวเป็นลม มีลูก5 คนก็1,000พอดี เป็นลม
เล่นคนละชั่วโมง
โอ้ยแล้วเด็กแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เลิกแล้วพวกนี้โถมันเล่นอะไรมากมาย แล้วยิ่งได้เล่นแล้วล่วงแล้วล่วงนะไม่เหลือ แต่ของเราไม่ล่วง
รู้แล้ว
เรามีเทคนิค <laughs> เรามีเทคนิคจริงอ่ะของเราไม่ล่ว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 งโอเค
ไม่เอาแล้ว
นะครับ
โอเคเทคนิคนี้ไม่ต้องเปิดเผย
โอเค งั้น เท่านี้ก่อนนะครับอยากอะไรอยากซื้อโอ้ยอย่าเพิ่งซื้อเลยลูก20 บาทอยู่ต่างจังหวัดซื้อต่างจังหวัดนะครับ นี่มันอยู่กรุงเทพมันมีของ Hand spinner 20 20 <laughs> สวัสดีครับ